ได้มาแล้วตัวนึงนี่ ได้มาแล้วได้มาแล้ว ยังอยู่ อืม ตัวนี้ใหญ่ นี่ สองตัว ยังอยู่บ่ เฮ้ย โอ้ยได้มาสาม นี่ เอา คุ้มเลย เอา ไวเกินนี่ คุ้มเลยได้ ตื่นเลย ฮะ ตัวบักใหญ่ๆ กราบทักทายสบายดีพี่น้อง พบพอกันอีกแล้วกับสาวดาวเส้นเก้าเส้นเคย อันเมื่อนี้เนี่ยสาวดาวว่าสิไปหาอยู่หากินพี่น้องเอ้ย พูดแหละลงทงลงท้าพูดแหละว่าสิไปหา ขุดปูนาโคหอยนี่แหละ จากสีได้บ่ในเลยแหละปะไปลุ้นน้ำกัน ไปลุ้นไปเบิ่งน้ำกันว่าสาวดาวสีมานบ่หรือเนี่ยเลย หูกระปูนา เห็นแล้ว ปะขุดเบิ่งมานี่ จะว่าเลิกบ่ทักดอกดินกะเป็นจะอ่อนแบบนี้ ขุดลองมึงก่อน ได้มาแล้วได้มาแล้ว พอขุดอยู่บ่ได้เลิกตื่นอยู่ เห็นหลุมพี่น้อย ขุมเฮาขุดเมื่อก่อนนั่นแหละขุดกับปูนาเมื่อก่อนนะ อันนี้เฮามา เบิ่งมันสิมีเขตบ่บางทีเขตเฮา เฮาจะมายามเบิ่ง ลุ้นน้ำกันมีบ่ลือนั่นได้ อ๋อมีมีมีเห็นแล้วเห็นแล้วพี่น้อง อยู่ไหนฮัน เห็นแล้วเห็นแล้ว จกเอาก่อนเด้อ เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว นี่ ตัวบักใหญ่ๆเลย อ่าหมานอยู่ นี่ มาแล้วมาแล้ว อืมมันเฮาอยู่นี่เนาะ ไหนมาแล้วไปไปกันต่อ ถูกกับปูนาอีกแล้ว ฮะเฮามาขุดอีกบัดนี้ ปูใหญ่ฉันว่านี่ ชีวิตพันน้อยๆ เลิกแล้ว แล้วแล้วกระปุกหน้า ปูหน้าปูหน้าในได้มาแล้ว ปูแม่อย่างดี วันนี้ก็เห็นหลุมไอ้แล้วพี่น้อง พยายามเบิ้ง บางทีเขตรักเฮาเมื่อคืนนี้ นี่ อ่าเห็นแล้วพี่น้อง เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว นี่นี่อยู่ในในนี่ เขียนหน้าเขียนหน้า นี่ ได้มาแล้ว มีตัวเดียวบ่หรือหลายตัวเนาะ ขาตัวนี้ก่อน บังอีกกันนะ ตัวเดียวอ่ะหืมยังอยู่ เอ้ยมีอีกมีอีก โอ้มีอีกอยู่ไหนก็มีป้าสามตัว นี่ สองตัวนี้ตัวที่สามอยู่ไหน ตัวที่สาม อืมหาโซนหลายเลย นี่เขาสามตัว นะ ตัวที่สาม หมดเท่านี้บ่เนาะเบิ่งกันเด้อ หมดแล้ว รวมนี้ได้สามตัว ถมมาอีกเงินเฮอมันเฮามื้อหน้า ก็หมานอยู่ ไปไปกันต่อพี่น้อง ปูนาปูนา ขุดกระปูอีกก่อน เป็นให้ปูละ ปูนา เลิกแต่ว่า เฮ้ยลมก็แห้ง โอ้โหลมอยู่ทง ลมตรงทงแห้ง พุ่งแล้วบ่ เลิกอยู่เลย โอ้ยังบ่พุ่งอุ้ย สับแล้ว <laughs> บอกแต่บ่พุ่งบ่พุ่ง สับแล้วพี่น้อย สับเพิ่นเลย บอกแต่บ่พุ่งขึ้นว่าเลิกว่ะ บ่มันแห้ง สับซ้ำบัดนี้ เห็นลมยามลมอี ลุ้นลุ้นลุ้น อีปอนไหนเลยเด้ มาลุ้นมาเบิ่งน้ำกัน อืม เขียดขาค่ำ เขียดขาค่ำ นี่ ได้มาแล้วตัวนึง มีตัวเดียวบ่นอ เบิ่งอีกก่อน เขียดน้อย ตุ่มนี้บ่มีแค่หน้า เขียด เขียดน้อย หมดแล้วบ่ หมดแล้วได้สองตัว ไหนแต่เขียดขาค่ำกับเขียดน้อย อ่านไปก่อน ให้มันเฮาอีกมื้อหน้ามายามไหม ไปไปต่อ เห็นอีกแล้วนี่ เห็นอีกกับคุดอีก เอามาคุดกระปู ไปคุดไปนี่ เอา คุมเลย เอา มันก็ไวเกินนี่ คุมเลยได้ ตื่นเลย ฮะ ตัวบักใหญ่ๆ คุดสองสามบาทคุ้ง อยากหลุมอีกแล้ว เห็นหลุมอีกแล้ว มันก้อนว่าซิมีบ่ นี่นี่นี่ เห็นแล้วเห็นแล้ว เห็นหน้า หลุมนี้ก็มีหลุมนี้ก็ได้ ยังบ่จักว่าจักตุ ได้มาแล้วตัวนึงนี่ ได้มาแล้วได้มาแล้ว ยังอยู่ อืม ตัวนี้ใหญ่ นี่ สองตัว ยังอยู่บ่ เฮ้ย โอ้ยได้มาสาม นี่ สามตัว ลุยก่อน หมดแล้ว แสดงว่าลมนี้ก็ได้สามตัว หมันอยู่หมันอยู่ นี่ สามตัว เฮาก็หมันอยู่ได้มันนี่ ตั้งใจว่ามาคุดปูนา แล้วพอได้ฮอดเครียด นี่นะลมนี้ก็ได้ ไปเอาไปเบิ่งลุนลมนี้อีก บางที่ไม่อีได้ เอามาลุ้นน้ำกัน มีบ่ได้ใด มีอยู่บ่เด้เนาะ โอ้ ป้าตกง่ายง่าย ตกง่ายแล้วพี่น้อง มึงเด้อ ค่อยๆค่อยๆ <laughs> เดี๋ยวเพิ่นสิไปฮะ อืม โตใหญ่ นะ หลุมนี้มีสองโต ปาด ทำหมานเลย นี่ ตัวบักง่ายๆเลย อืม มาแล้วมาแล้ว ฮึ นี่ ปูก็บ่ได้ชมแต่ว่ามาขุดปูเห็นเครียดแล้วกะ หายามหลุมแล้วบัดนี้ นี่ก็สาว อัดไว้อีกอัดไว้อีก มื้อหน้าเฮามายามอีก ไปไปกันต่อพี่น้อง ใช้สูตรปะนี่ช่วยเฮ็ดสวยแล้วเฮาสิมื้อมึงเนาะ เนี่ย ปูที่ได้กะบ่ลงบ่ไหลซ้ำนี้เลย ทั้งจะขุดทั้งยายามลมหาเขตแน่ สวยแล้วเมยเลยอย่าแล้วบัดนี้ เดี๋ยวมาเบิ่งเขตเฮา ว่าสิได้ซ้ำเลย อืมเขตเฮาก็ได้ พอกินอยู่ เขียดให้เฮายามลุมนะ สรุปแล้วเขียดก็ได้ปูก็ได้แต่บ่หลายจักอย่างพี่น้องเอ้ย ฮ้อนแดดเมยแล้วก็เลยมา ซ้ำนี้แหละพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็เท้งซอยละเมย <laughs> บ่ได้ซ้ำไปหากินกะบ่มานได้แต่ซ้ำนี้แหละ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้แหละพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ได้ พบกันคลิปต่อไปเนาะขอบคุณขอบใจที่เข้ามารับชมเด้อ จบแล้วคลิปนี้ไปแล้วพบกันกับสดาวคลิปต่อไปคลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบาย